เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วขอไปดูที่แข็งแรงหน่อยเพื่อร่างกายเนี่ยเรามาสร้างข้อตกลงกันเหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าเด็กได้ยินเสียงแว่นเคาะแบบนี้ ให้เด็กเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามจังหวะที่แว่นเคาะโอเคไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แว่นแบบนี้ ให้เด็กเคลื่อนที่เร็วขึ้นตามจังหวะที่แว่นเคาะโอเคไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แว่นเคาะสองที เด็กต้องทำไม ต้องหยุดเก่งมาก เริ่มจากการตบมือก่อนนะถ้าแว่นเคาะแบบนี้ หนึ่งครั้งให้เด็กตบมือหนึ่ง ทีแต่ถ้าแว่นเคาะสองครั้ง เด็กๆต้องตบมือกี่ที ถ้าเคาะสามครั้ง เด็กๆต้องตบมือกี่ที สามเอาลองยัง เยี่ยมมากทีนี้กระโดดขึ้นลงตามจังหวะที่แว่นเคาะโอเคไหม แม่มา ทีนี้นั่งลงก่อน นั่งลงเหมือนเดิมนั่งลงให้ตรงถ้าคุณแม่พูดว่าหุ่นยนต์ ให้เด็กทำท่าหุ่นยนต์แล้วเคลื่อนที่เนี่ยไปรอบๆห้องเลยแต่ต้องเคลื่อนที่ตามจังหวะที่คุณแม่เคาะให้หุ่นยนต์ทำท่ายังไงขอตัวอย่างหน่อยสิ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอโอเค ถ้าคุณแม่เคาะแบบนี้ ให้หุ่นยนต์เดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่าเคาะแบบนี้ หุ่นยนต์ต้อง วิ่งเดินให้เร็วขึ้นโอเคไหมคะ และอีกอันหนึ่งถ้าแม่บอกว่ารถบังคับ ไหนรถบังคับทำท่ายังไงถ้าแบบนี้ รถบังคับต้องเคลื่อนที่ เร็วขึ้นยนต์ทั้งหมดแถว โอเคไปหุ่นยนต์ ทำท่าหุ่นยนต์ตามจังหวะที่แม่เคาะเดินไปได้เหมือนเดิม อย่าให้ชนกันนะ รถบังคับพร้อม เดินสองสาม เคลื่อนที่ โอเค นั่งเหมือนเดิม You ready? เหนื่อยหรือยัง ไม่เหนื่อยแล้วงั้นเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนโอเคไหมคะ ให้เด็กหายใจเข้า หายใจออก ยืดเอาผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน่อย โยกไปทางนี้ ไปทางนี้ คุณหายใจเข้า เอาหายใจออก โอเค นั่งพักผ่อนให้สบาย ขอมีมือที่แข็งแรง ขอมีขาที่แข็งแรง เดี๋ยวก็จะให้เด็กช่วยกันถ่ายภาพเงาปริศนาพร้อมหรือยังคะ โอ้พร้อมแล้วเริ่มจากภาพที่หนึ่งเป็นภาพเงาของอะไรคะ ลูกบอลทำไมน้องถึงคิดว่าเป็นลูกบอลคะ อ๋อเพราะมันเป็นวงกลมเดี๋ยวเรามาดูเฉลยว่าใช่บอลไหมใช่เงาของลูกบอลไหมคะ เป็นภาพเงาของลูกบอลภาพต่อไปเด็กคิดว่าเป็นภาพเงาของอะไร อะไรนะ ตุ๊กตาหมีหมดเลยเหรอมีคนคิดว่าเป็นอย่างอื่นไหม อ๋อเป็นตุ๊กตาหมีงั้นเรามาดูเฉลยไหมคะ ได้แต่ใช่ตุ๊กตาหมีหรือเปล่านะ ดูภาพที่สามหรือยังคะ นี่คือภาพเงาของอันที่สามน้องคิดว่ามันคืออะไร ไบโอบอกว่าเลโก้ แล้วมีอะไรอีก ตัวต่อเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันว่าน้องดูว่า โอเค ปรบมือ5 ครั้ง ปรบมืออีกที เด็กๆจ๋า ภาพที่คุณแม่เอามาคือภาพของอะไรคะ ภาพของอะไรนะ เด็กๆชอบของเล่นไหมคะ ต่อไปก็มีกิจกรรมสนุกๆที่เกี่ยวกับของเล่นเนี่ยมาให้เด็กทำอีกอยากทำหรือยัง ถ้าอยากทำขอพี่มือที่แข็งแรงหน่อยได้ไหมคะ ขอพี่ขาที่แข็งแรงด้วยได้ไหมคะ เด็กๆจ๋า อยากดูของที่คุณแม่เอามาเซอร์ไพรส์หรือยัง ชิ้นที่หนึ่ง เด็กๆห้ามแอบดูนะเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆลืมตาขึ้น มันคืออะไรคะ มันคือลูกบอลแล้วทราบไหมว่าลูกบอลเนี่ยมีวิธีการเล่นยังไงใครทราบ เอาไปเตะไหนปีเตอร์บอกคุณแม่ซิว่าลูกบอลนอกจากเตะแล้วทำอะไรได้อีกอ๋อเอาไปโยนลูกบอลเอาไปเตะหรือโยนใช่ไหมคะโอเคเก่งจังเลยปรบมือให้ อยากดูชิ้นต่อไปหรือยัง ถ้าอยากดูน้องตาแล้วเดี๋ยวก็จะมีเซอร์ไพรส์หลับตาหรือยัง หลับตาแล้วห้ามแอบดูนะ เด็กๆจ๋านี่คืออะไรนะ เด็กๆทราบหรือเปล่าว่าตุ๊กตาเนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไง น้องไม้บอกว่าเอาไปก่อนแล้วไปทำอะไรได้อีก เอาไปเดินหมายถึงว่าน้องเอาไปเล่นเป็นบทบาทสมมุติใช่ไหม อ๋อเด็กรู้หรือเปล่าว่าบล็อกเนี่ยมีวิธีการเล่นยังไง เอาไปต่อ ทำอะไรเอาไปต่อเป็นรูปอะไรได้บ้าง เป็นรูปสัตว์ เป็นรูปปืนแล้วเป็นรูปอะไรได้อีก เป็นรถเอ้ยเด็กๆเก่งจังเลยแสดง ของเล่นเนี่ยมันจะมีมากมายหลายชนิดเลยและของเล่นแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นไม่เหมือนกันอย่างเช่นลูกบอลเนี่ยเป็นอุปกรณ์กีฬาเราจะใช้โยนหรือเตะที่สนามเด็กเล่นหรือสนามกีฬาใช่ไหมคะ ส่วนตุ๊กตาเนี่ยบางคนเนี่ยก็เอาไว้กอดบางคนก็เอาไป เล่นเป็นบทบาทสมมุติเล่นเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกใช่ไหมคะ แต่คุณแม่เอาไปทำอะไรเอาไปเล่านิทานให้เด็กฟังใช่ไหมคะ เนี่ยจะเอาไปต่อเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการของเด็กๆถูกไหม You ready? เมื่อกี้ดูของที่บ้านเซอร์ไพรส์ไปสนุกไหมคะ สนุกน้องดูนะว่ามีกระดาษน้องเห็นคนนี้ทำนิ้วแบบไหน พูดเลยใช่ไหม อันเนี้ย โอ้ไม่น่ารักเลยใช่ไหมทีเนี้ยปลอดภัย ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวให้เด็กช่วยกันดูแล้วเราบอกแม่ซีว่าต้องติดตรงไหนถึงจะถูกต้องคิดว่าภาพนี้ต้องติดตรงไหนปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยติดหรือปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ตบมือให้ด้วยนะ ภาพต่อไป ภาพนี้ปลอดภัยไหมคะ ไม่ปลอดภัยค่ะ ภาพนี้เด็กคิดว่าปลอดภัยไหมคะ ต่อไป ภาพอีกหนึ่งภาพอันนี้เด็กคิดว่าปลอดภัยไหม ใช่เหรอปลอดภัยเปล่า ปลอดภัยจริงเลยค่ะพี่เด็ก โอเคเราให้มาทีนะเหลืออีกหนึ่งภาพอันนี้ปลอดภัยไหมคะ อันนี้ปลอดภัยไหมคะ ไม่ปลอดภัย โอเค เด็กๆจ๋า เด็กน่ารักมากเลยช่วยคุณแม่จัดกลุ่มภาพเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไรนะ หลอดไฟและนี่คืออะไรนะ ไม่ดีเลยใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันทีละภาพซิว่าทำไมถึงปลอดภัยและทำไมถึงไม่ปลอดภัยน้องดูเรามาดูช่องที่ปลอดภัยก่อน สองภาพนี้ทำไมถึงปลอดภัยคะไหนบอกว่าซิ เพราะว่าเขาเล่นกันดีๆแล้วเขาเล่นกันดีๆแล้วก็แบ่งปันกันเล่นลองมาดูอันที่ไม่ปลอดภัยอันนี้เลยเขาทำหน้าแบบไหน อีใช่ไหมทีนี้ดูภาพแรกทำไมถึงไม่ปลอดภัยคะ เขาเล่นไม่ดีเขาเล่นผิดวิธีเขาทำไม เขาขึ้นทางลงใช่ไหมคะไม่ได้ขึ้นทางขึ้นและเด็กผู้หญิงคนนี้น่ะ เขายืนได้แล้วปกติเรายืนได้ไหม ไม่ได้ทำไมถึงยืนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตกแล้วตกแล้วมันจะเป็นอะไรต่อ อ๋อมันจะเป็นอันตรายอันนี้เด็กๆจ๋า ภาพต่อไปทำไมถึงไม่ปลอดภัย เขาแย่งกันเขาทะเลาะกันแล้วถ้าเขาแย่งกันแล้วทะเลาะกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะล้มแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บใช่ไหมคะใช่ ต่อไป ภาพนี้ทำไมถึงไม่ปลอดภัย เพราะว่าล้มอยู่ใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงล้ม สะดุดเก็บเพราะอะไรคะ อ๋อเก็บของไม่เป็นที่ทำให้เพื่อนเนี่ยสะดุดแล้วหกล้มเลยใช่ไหมคะ ต่อไปภาพสุดท้ายเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังร้องไห้ในมือไหม เขาโยนลูกบอลใส่แสดงว่าลูกบอลเนี่ยเอาโยนใส่เพื่อนได้ไหม พอโยนใส่เพื่อนแล้วเพื่อนเป็นไง ร้องไห้แล้ว ได้รับบาดเจ็บไหมคะ แสดงว่าช่วงนี้ ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ ไม่ได้ทำไงเลยทำไมนะหิ้วเลยใช่ไหมคะโดดมือนะคะ แสดงว่าเวลาเราเล่นของเล่นเนี่ยเด็กๆจะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอันตรายทั้งต่อตัวเองไม่ให้เกิดอันตรายกับเพื่อนใช่ไหมคะต้องไม่แย่งของเล่นกันไม่ทะเลาะกันแล้วแบ่งปันกันเล่นแล้วก็ไม่แย่งของเล่นกันใช่ไหมคะ เก็บของเล่นให้ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะให้เด็กลองบอกแม่อีกทีนะว่า ของเล่นเนี่ยต้องเล่นยังไงถึงจะถูกวิธี
ต้องเล่นดี
ต้องเล่นดีๆแล้วยังไงอีกลูกบอลเนี่ยต้องเอาไป เตะแล้วก็ เอาไว้ก่อนแล้วบล็อกอ่ะ แต่ก็จะบอกให้นะว่าเพื่อนแอบดูเด็กๆมีคนเอาบล็อกเพื่อนไปทำกับข้าวใช่ไหม แสดงว่าแบบนั้นทำได้ไหม ไม่ได้นะคะแล้วยังไงถึงจะเป็นการเล่นที่ปลอดภัย เล่นดีๆเล่นอะไรอีก แบ่งปันกันแล้วทำไมอีก อย่าทะเลาะกันถ้าไม่ทะเลาะกันการเล่นของเด็กๆก็จะทำไมนะ จะปลอดภัยวันนี้เด็กๆน่ารักมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย